อ่ะ สำหรับบทนี้นะครับผมจะสอน ให้จับคอร์ด C กับ A minor สองคอร์ดนะ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ขอให้เพื่อนๆฝึกกันนะอย่างน้อยวันละยี่สิบนาทีขอให้ได้จับขึ้นมาแล้วก็ มาลองดีดดูครับ อ่ะเริ่มจากคอร์ด C กันก่อน คอร์ด C เราก็เริ่มต้นจากนิ้วชี้ กดไปที่ สายที่สองบาร์ที่หนึ่ง สายที่สองบาร์ที่หนึ่งนะครับ ส่วนนิ้วนาง แล้วก็กดที่สายที่สี่บาร์ที่สอง นิ้วกลางนะขอโทษนิ้วกลางสายที่สี่บาร์ที่สอง และนิ้วนางแล้วก็วางไปที่สายที่ห้าบาร์ที่สามนะครับจะไล่กันมาแบบนี้ อ่านิ้วชี้ สายที่สองบาร์ที่หนึ่งนิ้วกลาง สายที่สี่ บาร์ที่สองแล้วก็นิ้วนางนิ้วนางนะครับเป็นสายที่ห้าบาร์ที่สามเราจะได้เป็นรูปคอร์ดแบบนี้เป็นคอร์ด C นะ นิ้วก้อยก็เก็บไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปยุ่ง นะนี่เป็นคอร์ด C ครั้งแรกเราอาจจะจับคอร์ดเดียวก่อนฝึกนับจังหวะก่อนนะ เราก็จะจับคอร์ด C แล้วก็ดีดไป ปากก็นับไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะฮะปากก็นับ เท้าแล้วก็ ตบพื้นไปด้วยก็ได้นะฮะพร้อมๆกับปากเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะฮะเป็นการให้จังหวะโดยด้วยตัวเองนะ อ่าลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้ามันบอดก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราแค่ใช้ความพยายามให้มากที่สุดก็พอที่จะไม่ให้มันบอด ถ้ามันบอดมันจะ เนี่ย ดีดแล้วมันจะไม่เป็นเสียงนะแต่ถ้าช่วงแรกที่เราหัดเล่นแน่นอนมันก็ต้องบอดอยู่แล้วสำหรับคนที่นิ้วยังไม่ได้แต่อีกหน่อยมันด้านจะ มันจะกดแน่นลงไปเองไม่ต้องตกใจ สำหรับคอร์ดต่อมาก็เป็นคอร์ด A minor A minor ที่เราเห็นตามหน้าหนังสือหรือในรูปคอร์ดก็จะเป็นตัว A ใหญ่กับ M เล็กนะฮะอยู่คู่กันเขาเรียกว่า A minor อ่า A minor นี้เราก็ยกนิ้วนางขึ้นมานิ้วเดียวกระดกนิ้วนางขึ้นมาวางบนสายที่สามห้องเดียวกับนิ้วกลางคือห้องที่สอง สายที่สองครับนิ้วนางฮะยกนิ้วนางมา เอามาอยู่ สายที่สามบาร์ที่สองแบบนี้นะฮะมันจะได้คอร์ด A minor เสียงจะเป็นแบบนี้ นะ นิ้วนางยกนิ้วนางมา อ่ะเราก็จะได้แล้วสองคอร์ดละ อ่าสัปดาห์นี้ผมจะสอน สองคอร์ดเนี้ยขอให้ฝึกกันให้ตลอดสัปดาห์ ก็ก็อย่าใจร้อนด้วย ยังไงมันก็ต้องเป็นสักวันหนึ่ง อ่า ลองดูนับสี่สี่นะสี่นับสี่จังหวะกันเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่นิ้วนางยกมาหนึ่ง สอง สาม สี่อ่านิ้วนางยกกลับหนึ่ง สอง สาม สี่ยกมาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ครับเพื่อนๆครับบทนี้ผมจะให้แค่นี้ก่อน ก็ตลอดทั้งสัปดาห์ก็อยากให้เพื่อนๆฝึก แค่นี้นะฮะ ก็ใจเย็นๆถ้าใครเจ็บนิ้วเจ็บอะไรก็พักสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็มาเล่นทั้งที่มันเจ็บอย่างนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายเจ็บไปเองธรรมดาตรงนี้เป็นจุดทดสอบนะใครจะผ่านไปได้หรือเปล่าหรือว่าถ้านิ้วมันเริ่มบวมพองขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรายังฝืนเล่นมันได้ต่อไปนิ้วมันจะด้านแล้วก็เราจะผ่านด่านนั้นไปโดยปริยาย นะครับเนี่ย ถ้าเราเล่นได้สี่คอร์ดคือ A คือ C A minor D minor F G ห้าคอร์ดถ้าเล่นห้าคอร์ดนี้ได้นี่จะเล่นได้ครอบจักรวาล เพราะว่าคอร์ดมันจะเป็นแนวทางคอร์ดที่หวานเล่นง่ายแล้วก็มีเพลงใช้เยอะมาก นะอ่ะลองอีกเที่ยวหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 อ่ะตามนี้นะครับแล้วอย่าคิดว่ามันไม่เพราะนะครับทั้งสองคอร์ดเนี่ยถ้าเราเล่นได้ห้าคอร์ดอย่างที่ว่าแต่เราดีดแบบนี้เนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยถ้าเราเล่นคอร์ดได้ครบมันวนกลับมาได้ที่เก่ามันก็จะเพราะเหมือนกันฮะอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะคอร์ด D minor ตามหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะคอร์ด G เซเว่น สอง สาม สี่ถ้ารวมๆก็เป็น สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือไม่ได้ให้เล่นหมดตามนี้ ให้เล่นแค่สองคอร์ดแรกที่บอกแต่นี่เราเล่นให้ดูว่าถ้าเราเล่นได้ครบเสียงก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆก็ไปฝึกกันและอีกหน่อยมันก็จะไปเองถ้านอกจากหนึ่ง สอง สาม สี่ธรรมดาอีกหน่อยถ้าเราคล่องแล้วเราก็อาจจะใส่จังหวะอื่นเข้าไปตามเข้าไปเพิ่มนะอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 นะฮะขอให้จังหวะเราฝึกจนจังหวะสี่สี่มันฝังมาอยู่ในหัวเราเลยโดยที่เราไม่ต้องพูดออกมาให้มันก้องอยู่ในหัวตลอดเวลา ครับอ่ารอบสุดท้าย ที่ให้เพื่อนๆไปฝึก ตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เอากันง่ายๆสั้นๆ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็ฝึกตามนี้แล้วขอให้ใจเย็นๆด้วยนะครับ อ้อและประการสำคัญ ถ้าเราอยากเล่นดนตรี เราก็ต้องฟังดนตรีมากๆ ฟังเพลงให้เยอะๆเข้าไว้ครับ ฟังให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วจังหวะต่างๆมันจะถูก บันทึกเข้าไปในสมองเราเอง อีกหน่อยเราก็จะมีจังหวะอยู่ในหัวใจ โดยที่เราไม่ต้องมานับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เลย ครับ แล้วเดี๋ยวหนหน้าเจอกันครับที่เกาะคอร์ดครับ ขอบคุณครับ